สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ศรีตาฟาร์มนะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองโอ่งนะครับอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ พามาดู เลนนี้นะครับที่ผมเคยได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่า จะถ่ายมา น้องเรนนี่ให้ดูนะครับ จะมาอัปเดต ให้ดูนะครับ ว่า พี่ข้อง โบ๊ทน้องพี่ข้องโบ๊ทตัวที่แล้วนะครับ ที่ว่าชื่อว่าออมซินนะครับ เขาแตกต่างกันยังไงนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดนะครับ ก็ ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่อง KNC ศรีตาฟาร์มนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ผมขอให้พี่น้องนะครับ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะครับ แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิป หรือว่าลงรูปในเพจ ต่อไปนะครับ ครับวันนี้นะครับจะพามาดูวัวสาว ในวัย 2 ปีนิดๆนะครับ ครับถึงได้ท้อง แยกเพศ เจ้า HK X-ray 825/1นะครับ ตัวนี้ได้ ตอนนี้ได้อยู่ที่ 5 เดือนเข้า 6 เดือนแล้วนะครับ กระท้องก็จะเริ่มใหญ่แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นสัตว์อยู่ 3 รอบนะครับ รอบที่ 4ใส่ นี่ครับดูอุ้ยอายเลยครับตอนนี้ ดูครับ ดูช่วงท้ายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเขาเรียกว่าโบซี่อะไรนะครับ ถ้าท่านใดรู้นะครับ ช่วยคอมเมนต์นะครับ ว่าตัวนี้เป็นโบซี่อะไรนะครับ เขาจะเรียกว่าซี่สนิมใช่ไหมครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับดูลำตัวนะครับ พี่น้องที่รู้ว่าต้องควรใส่อะไร พัฒนาอะไร ลองคอมเมนต์ให้ได้รู้กันนะครับ เพื่อบางคนนะครับ ที่มีวัวสไตล์นี้นะครับ หรือว่า วัวเป็นลักษณะคล้ายๆกับน้องเรนนี่นะครับ เขาจะได้นำไปพัฒนาห้องตนเองนะครับ ให้ดีขึ้นไปนะครับ เราเป็น เพื่อนชาววัวด้วยกันนะครับ เราก็จะช่วยๆกันนะครับ นี่นะครับ น้องเรนนี่นะครับ พี่น้องช่วยติชมนะครับ ว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ ผมก็จะ นำข้อผิดพลาดข้อชี้แนะมาพัฒนาการให้ ห้องตัวเองนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมชื่นชอบนะครับเพราะว่าหน้าเขาสวยกับหูเขาสวยนะครับ ครับ ดูนะครับ ลำตัวก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ยังเป็นวัวท้องแรกนะครับ ก็อาจยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ150บวกนะครับ เกือบ160ได้ครับ ช่วงบั้นท้ายนะครับ ความสูงมา ก็ จะอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ก็ขอฝาก ช่อง YouTube ไปด้วยครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็ให้ผมด้วยนะครับ อ๋อ <laughs> มันเป็นกำลังใจอย่างดีแหละ ที่เราจะได้ทำคลิปต่อนะครับ ก็ถ้าเราลงแล้วไม่มีใคร สนใจแล้วเราก็จะเหนื่อยและท้อนะครับ ครับก่อนที่ผม จะลาพี่น้องไปนะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube ของผมอีกทีนะครับ ผมจะฝากบ่อยหน่อย ผมก็ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ คอยกดไลค์นะครับ คอยกดแชร์แล้วครับ แล้วก็คอยกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทำคลิปให้ลงรูปในเพจ ให้อัปเดตผลงานกันต่อๆไปนะครับ ก็ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ชอบวัวที่ผม เปิดหรือว่าอะไรไว้ก็เราได้คุยกัน ง่ายเนาะ ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ